ผมนั่งดูเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลเล่นกันเมื่อวานเนี่ย โคตรมันสนุกตื่นเต้นเร้าใจ อารมณ์เหมือนดูนัดชิงบอลถ้วย ตัดภาพกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้นะครับ ห้ามน้อยหน้าเด็ดขาดเจอกับยอดทีม รถบัสคณะทัวร์หมาป่าแล้วก็รถถังเบบี้ออย เฟสบอกผมพร้อม ผมรอคอยเวลานี้มานานแล้ว <laughs> ก็ขอกำลังใจในการกดไลค์นะฮะ คลิปนี้สัก สิบห้า ไลค์แล้วก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเปิดรับการแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับสำหรับคืนนี้ก็มีไลฟ์สดหลังเกมเหมือนเดิมนะ หวังว่าเราจะมาทำหลังเกมกันอย่างมีความสุข happy ending เพราะว่าท่านผู้ชมครับตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ เจ็ด ของตารางแข่ง สิบแปด นัด ชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ ห้า มี สามสิบเอ็ด คะแนน เราจำเป็นที่จะต้องทำอันดับนะครับทำคะแนนเนี่ยจี้นะอาร์เซนอลเพราะว่าเวสต์แฮมก็ชนะ ไหนจะมีสเปอร์อีกนะครับ ที่แข่งเพียงแค่ สิบแปด นัด เพราะฉะนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วเจอวูฟเนี่ย <laughs> เจอทีไรแม่งตึง โอ้แต่ช่วงนี้ก็เจออะไรก็ตึงกับแมนยูอันดับ ยี่สิบ อันดับ สิบเก้า แม่งยังตึงเลย จะเอาคอนเทนต์อย่างเดียว ท่านผู้ชมครับก็สำหรับข่าวในวันนี้นะครับ มีอะไรมาอัปเดตกันบ้างนะฮะ เริ่มกันที่ขออนุญาตอ่านข่าวนะครับ นอกรั้วปีศาจแดง อดีตนักเตะเก่าแมนยูพี่ตู้ มาโกบาซายี่ครับ นักข่าวชาวอิตาลีเนี่ย เปิดเผยว่าโรเมลูลูกากู มีการบอกกล่าวหลังไมค์ว่าณตอนนี้นะครับ เจ้าตัวเนี่ยมีความรู้สึกว่าต้องการย้ายออกจากเชลซี โอ้โห นี่มันระเบิดเวลานี่วะ <laughs> แล้วปัญหาคือลูกากูแม่งเพิ่งย้ายมาอยู่เชลซีนะครับ ค่าตัวเนี่ยรู้สึกจะ เก้าสิบเจ็ด ล้านใช่ไหม แล้วดูนะฮะ นิสัย ซึ่งมาโกบาซายี่ครับ เป็นพี่ชายของมัตเตโอบาซายี่ คือมัตเตโอเนี่ย คนน้องเป็นคนที่ไปสัมภาษณ์ลูกากู จบรายการเสร็จปุ๊บ ลูกากูก็ได้มีการบอกกล่าวนะฮะ หลังไมค์นะครับ จึงเป็นที่มาของมัตเตโอเนี่ย คนน้องก็ไปบอกคนพี่ คนพี่เห็นว่า เฮ้ย มันมี airtime มันมีดามงดราม่าอยู่นี่หว่า ก็เลยนะครับ ใช้จังหวะนี้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อนะฮะ แหม ลูกากูบอกทีหลังกูจะไม่ให้ไม่ให้สัมภาษณ์พวกมึงและไอเวน <laughs> เป็นการสุมไฟให้มันรุนแรงขึ้น ลูกากูเนี่ยเขาบอกกับน้องผมว่าเขาแค่อยากจะกลับไปที่อินเตอร์ เขารู้สึกเบื่อกับชีวิตที่ลอนดอน เบื่อกับการใช้ชีวิตที่ลอนดอนแล้ว โรเมลูบอกกับน้องชายผม ผมขอยืนยันเลยว่า เขาพูดแบบนั้นจริงๆ หลังกล้อง เขาอยากกลับไปที่อินเตอร์นะตอนนี้เลย ซึ่งจากดราม่าเมื่อคืนนะครับทำให้โทมัสทูเคิลใน drop ลูกากู ไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรอง แล้วก็เปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลไป สองสอง นะครับ โทมัสทูเคิลให้สัมภาษณ์ก่อนเกมว่า สิ่งที่เขาพูดเขาทำอยู่มันใหญ่มากๆเลยนะสำหรับตัวผมมันน่ารำคาญ โอ้โห สำหรับผมมันน่ารำคาญนะมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นเลยก่อนการแข่งขัน ผมจึงตัดสินใจที่ต้องป้องกันสำหรับเรื่องเรื่องนี้นะมันจะเป็นอย่างไรก็ต้องมาตามกันอีกทีนึงผมจะเข้าพูดคุยเพื่อหาเหตุผลของนักเตะแล้วทำให้รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นเรื่องใหญ่ผมต้องมีการพูดคุยกับเขา ท่านผู้ชมคิดเห็นประการใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเรื่องของลูกากูนะ ท่านผู้ชมครับกลับมาที่ข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าเราพิจารณาจากนักเตะที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นับแค่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ว่าด้วยเรื่องของจำนวนนัดที่ลงสนามการทำประตูแล้วก็แอสซิสต์บรูโน่แฟร์นันเดสชนะเลิศหมดทุกอย่างเลยครับจากทุกสถิตินะฮะตามรูป นอกจากนี้บรูโน่แฟร์นันเดสยังเป็นมิดฟิลด์ที่มีส่วนร่วมกับการทำประตูนะครับมากที่สุดในทุกรายการนะห้าลีกใหญ่ของยุโรปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงธันวาคมนะครับ สามสิบเจ็ด ประตูนะแบ่งออกเป็น สิบเก้า ประตู สิบแปด แอสซิสต์ข่าวต่อไปเป็นเรื่องของอนาคตของเจสซี่ลินการ์ดนะครับที่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องการที่จะย้ายออกจากทีม จัดการโพสต์ ไอ จี Story ภาพนี้ ก็เป็นรูปที่เจ้าตัวเนี่ย ไปเล่นให้กับเวสต์แฮมนะครับในช่วงยืมตัวซีซั่นที่แล้วทำให้แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบางส่วนในโลกโซเชียลไม่ค่อยพอใจครับแล้วก็เห็นด้วยนะกับการที่สโมสรเนี่ยควรที่จะปล่อยตัวลินการ์ดออกไปเร็วๆในขณะที่บางส่วนก็เห็นต่างนะโดยบอกว่า นักเตะบางคนในทีมนะครับอย่างบรูโน่ก็เคยโพสต์ภาพทีมเก่าของตัวเองเหมือนกันมันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย อ๋อนะแต่ว่า ก็มีบางส่วนเนี่ยให้เหตุผลมานะครับว่า คุณโพสต์ภาพในตอนที่ ผลงานทีมไม่ค่อยดีเลยนะ และพวกเราเนี่ยกำลังแข่งขันกับเวสต์แฮมที่เป็นคู่ต่อสู้ในการแย่งตำแหน่ง top four ด้วย มันจึงไม่ควรทำเลยอะลินการ์ดอืม <laughs> ตกลงคือเราต้องแย่ง top four นะฮะจริงๆใช่ไหมโอ้ เฮ้อ เฮ้อ ต้นซีซั่นนี่แม่ดูจากตัวผู้เล่นลุ้นแชมป์ใช่ไหมไปไปมานะครับต้องมาลุ้น top four อันดับสี่ซะงั้น ก็ต้องมารอตามนะครับว่าเจสซี่ลินการ์ดจะได้ย้ายออกจากแมนยูตามกระแสทิศทางข่าวหรือไม่ ตามกันยาวๆเลยครับเรื่องของลินการ์ดเนี่ย ข่าวต่อไปนะครับมากันที่ยูเลียนอาวาเรส นักเตะคนนี้เป็นกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาครับที่มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาสักพักหนึ่งแล้ว ยูเลียนอาวาเรสโดยอาวาเรสนะครับลงสนามไปทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด นัด สิบแปด ประตูแล้วก็ เจ็ด แอสซิสต์ ส่วนใหญ่ที่เล่นข่าวจะเป็นพวกสื่อจากอาร์เจนตินานะซึ่งสื่อจากอาร์เจนตินาเนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นสายข่าวแมนยูเขาไม่ได้ทำ tier system ไว้นะครับว่ามันมีความน่าเชื่อถือ อยู่ rank ไหนนะเพราะฉะนั้นก็ต้องฟังหูไว้หูก่อนนะครับ มันมีจากพวกอ่าดาริโอโอเล่นะฮะ ที วาย ซี Sport ซึ่งมันเป็นสื่อจากอาร์เจนตินาที่ผมบอกไปตะกี้ว่าข่าวของอาวาเรสเนี่ย ส่วนใหญ่กว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะมาจากสื่อของอาร์เจนตินาเล่นข่าวนะครับ tier สูงๆทางฝั่งอังกฤษเนี่ย The Telegraph The Athletic ยู เค The Times นักข่าว tier สูงๆนะครับ เจมส์ดักเกอร์ ออนสตีน หรือแม้กระทั่งไซมอนสโตนนะฮะของ บี บี ซี ไม่มีใครเล่นเลยนะ <laughs> เออ อันนี้ก็เป็นดีลที่แปลกดีเหมือนกันอะแต่เรามาอ่านข่าวกันต่อนะครับ อันนี้มาจากสื่อทางฝั่งอาร์เจนตินานะ เล่นข่าวตรงกันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวครับอาวาเรส โดยวันนี้นะครับเอเย่นของนักเตะเนี่ยจะเดินสายเจรจากับทีมใหญ่ในยุโรปครับ แต่ตัวเต็งยังคงเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านนะ และมีแนวโน้มสูงนะครับที่แมนยูจะได้ตัว หากว่าเสียอองโทนี่มาซิยาวไปในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ โอ้โห ถ้าเกิดได้อาวาเรสมาเนี่ย สมมุติว่า ราฟลังลิกเล่น สี่ สอง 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 ถ้าเกิดคาวานี่ลงทุกนัดไม่ได้ เป็นโดกับอาวาเรสนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ หรือว่าไหนพักโด แต่เป็นคาวานี่กับอาวาเรส แต่ถ้าเกิดเราซื้อกองหน้าเข้ามานะ ซื้ออาวาเรสเข้ามา มันจะกระทบต่อโอกาสในการได้ตัวของวลาโฮวิช หรือว่าเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์หรือเปล่า อืม อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ข่าวต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ มันมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของบรรดาพวกกูรูแล้วก็ตำนานนักเตะแมนยูว่านักเตะแมนยูบางคนเนี่ยแสดงภาษากายในทางที่มันไม่ดีเลย เช่นชอบโวยวายชอบเหวี่ยงแขน ชอบบ่นเพื่อนตอนที่เพื่อนเนี่ย ทำพลาดนะ ชอบแสดงสีหน้าชอบดึงชักสีหน้าที่มันไม่ค่อยดีทำให้แบบว่า มันมีโอกาสที่จะกระทบต่อสปิริตของทีม ยกตัวอย่างเช่นคริสเตียโนโรนัลโดก็โดนตำหนิไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะเริ่มชินเพราะอะไร คือโรนัลโดเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว <laughs> บางทีก็ไม่ได้บ่นคนอื่น บางทีก็ด่าตัวเอง อย่างเกมที่แล้วนะครับ ที่ยิงไม่เข้าเนี่ยก็ด่าตัวเอง แต่ที่โดนหนักสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือบรูโน่แฟร์นันเดส เพราะว่าบ่นพร่ำเพรื่อ อืม บ่นคนนู้นบ่นคนนี้บ่นคนนั้นนะครับ หนักข้อจนถึงขนาดแบบว่าไปด่ากรรมการ ไปบ่นกรรมการจนโดนใบเหลือง ซึ่งมันก็ทำให้ตำนานหรือว่าบรรดากูรูนะฮะ หลายคนทางต่างประเทศเนี่ยออกมาตำหนิในเรื่องนี้ สกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับกล่าวถึงเรื่องนี้นะครับว่า ไอ้เรื่องการออกท่าทางแสดงสีหน้าภาษากายเนี่ย มันเป็นประเด็นที่ผู้จัดการทีม เขาได้เข้าพูดคุยกับเรา แล้วก็ เขาอยากให้เราเลิกทำนะ บางครั้งคือมันไม่จำเป็นต้องทำบ่อยขนาดนั้น มันเป็นคำขาดจากเขาเลย ซึ่งพวกเราก็รับฟัง และพยายามที่จะปรับปรุงแก้ไข ไอ้เรื่องพวกนี้ผมว่ามันต้องทำให้มันพอดีมากกว่า ใครเห็นด้วยกดห้ามานะครับ ไอ้อย่างบางจังหวะที่เฟสส่งเสีย กรีนวูดไม่ยอมจ่ายอะไรเงี้ย คือสามารถบ่นได้ แต่ไม่ใช่แบบมึงไปตะบี้ตะบันด่า ตะบี้ตะบันบ่นทั้งเกม <laughs> ทำอะไรก็ผิดไปหมด คือถ้าบางจังหวะเตือนกันบ่นกันตำหนิกันเนี่ย คือมันทำได้อยู่แล้วนะ แต่ว่ามันก็อย่าให้มันล้นแล้วกัน อย่างบรูโน่เนี่ยผมว่าล้นไปหน่อย ข่าวต่อไปนะครับ บทให้สัมภาษณ์ของราฟรังนิกนะฮะเกี่ยวกับอนาคตของเอดิสันคาวานี่ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งในรายการเพสคอน อนาคตของเอดิสันเหรอ เราได้คุยกันมาบ้างในช่วง สอง สัปดาห์หลังนะ เขาน่าจะเป็นนักเตะที่ผมพูดคุยด้วยมากที่สุดแล้วในทีม ผมบอกกับเอดิสันตั้งแต่วันแรกเลยนะที่ผมรับงานว่าเขาเป็นนักเตะคนที่สำคัญมากๆสำหรับทีมของผม เขาน่าจะเป็นกองหน้าแค่คนเดียวที่เล่นในรูปแบบของการหันหลังให้โก หรือว่าหันหน้าให้โกก็ได้ เขารู้ดีว่าผมให้ความเคารพเขาขนาดไหน และนั่นคือเหตุผลที่ผมส่งเขาจับคู่กับคริสเตียโนโรนัลโดตั้งแต่เริ่มเกมนะที่พบกับเบอร์ลี่ เขาเป็นคนที่มีความเป็นมืออาชีพสูงมาก เขาทุ่มเททำงานหนัก สิ่งเหล่านี้มันน่า Amazing จริงๆนะ ผมบอกกับเขาว่าอยากจะให้เขาอยู่กับทีมจนจบซีซั่น ซึ่งเขาทราบเรื่องนี้ดี บอกมาจัดเต็มขนาดนี้โอกาสที่คาวานี่นะครับ จะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ แล้ว <laughs> ผมทิ้งไว้นิดนึงแล้วกัน เออ เผื่อแบบว่าเกิดปาฏิหาริย์นะฮะ คาวานี่ย้าย ซึ่งจากการให้สัมภาษณ์ของราฟรังนิกทำให้มีกระแสข่าวนะครับว่าบาร์เซโลนาเนี่ยถอนตัวแล้ว จริงๆก็ถอนตัวตั้งแต่ไปเอาเฟรานตอเรสแล้วนะครับ คือตอเรสเนี่ย สดกว่าอายุการใช้งานเยอะกว่า บาร์ซ่าก็เลยเลือกที่จะเสียเงิน นอกจากนี้นะครับ เฟรานตอเรสยังอยากกลับสเปนด้วย เดอะมิลเลอร์เทียซีนะครับรายงานข่าวบอกว่าดอนนี่ฟานเดอเบก อาจจะไม่ได้ย้ายออกจากทีมแมนยูครับ เนื่องจากอุปสรรคเรื่องของสัญญาครับหลังเปลี่ยนเอเย่น แต่เลิกเดิมทีนะครับน้องดอนนี่เนี่ย ได้รับข้อเสนอจากเอเวอร์ตันครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ดีลดังกล่าวมันดันไม่เกิดขึ้นมันล่มไป ทำให้ดอนนี่ฟานเดอเบกตัดสินใจเปลี่ยนเอเย่นนะครับจากกุยโดอัลเบิร์ตนะครับไปเป็นอาลีดูซุนนะฮะ แต่ล่าสุดเนี่ยมันเป็นเรื่องยากที่ฟานเดอเบกจะได้ย้ายทีมในตลาดหน้าหนาวนี้นะครับ เดอะมิลเลอร์บอกว่าดูซุนนะฮะเอเย่นคนใหม่ของฟานเดอเบกเนี่ย ไม่ได้รับสิทธิ์ที่จะบรรลุข้อตกลงครับในการทำเจรจานะกับสโมสรอื่นนะครับเพราะว่าดอนนี่เนี่ยยังอยู่ภายใต้สัญญาที่เซ็นไว้กับบริษัทของอัลเบิร์ตเอเย่นคนก่อนไล่สัญญาที่เซ็นไว้กับเอเย่นคนเดิมนะครับเอเย่นคนก่อนหน้านี้ มันยาวสองปีไงจะสิ้นสุดลงหลังจบซีซั่นนี้ เพราะฉะนั้นนะครับหากว่าไม่มีการยอมความกันหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงใดๆดอนนี่ฟานเดอเบกจะยังต้องอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปครับอย่างน้อยๆนะจนจบซีซั่นนี้ โอ้โห ไปทำบุญบ้างเถอะ <laughs> อะไรจะซวยขนาดนั้นถ้าเป็นไปตามที่เดอะมิลเลอร์บอก ถ้ามันเป็นเดอะเทเลกราฟจะน่าเชื่อถือมากกว่านี้นะ บทให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอนาคตของฟานเดอเบกจากราฟรังนิกนะครับ รังนิกกล่าวว่าโอเคก่อนอื่นเลยผู้เล่นทุกคน ที่ได้ลงสนามเนี่ยรู้แต่ต้องทำงานหนัก ซึ่งเท่าที่ผมรู้จักเขามาเขามีจิตใจที่สุดยอดเขาทำงานหนักในทุกการซ้อม ดอนนี่คือคนที่เล่นเพื่อทีมอย่างแท้จริงและจะมีเกมที่สามารถให้เขาได้ลงไปโชว์ฟอร์มได้อีกแน่นอนนะจริงๆแล้วเนี่ยผมมีการพูดคุยกับเขานะในลักษณะที่คุยกันนานมากๆในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับโอกาสในการได้ลงสนาม เขาอยากกลับไปติดทีมชาติฮอลแลนด์ ต้องการโอกาสในการลงเล่นมากขึ้นมิฉะนั้นก็จะไม่ติด แต่ผมยังคงเชื่อว่าเราต้องการที่จะเก็บเขาไว้กับทีมนะ เขาน่าจะอยู่กับเราไปอย่างน้อยๆจนจบซีซั่นนี้ และเขายังมีความพยายามมีความกระหายที่จะลงสนามเท่าที่ศักยภาพของเขาจะทำได้ต่อไปอย่างแน่นอน นี่คือบทให้สัมภาษณ์ของราฟรังนิกที่กล่าวถึงดอนนี่ฟานเดอเบกนะครับ ส่วนนิวอองรีนะครับหรือว่าอองโทนี่มาซิยาวเนี่ยที่ช่วงหลังหายไป เนื่องจากถูกตัดนะครับออกจากขุมกำลัง ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บหรือว่าอาการปงอาการป่วยปวดทงปวดท้องอะไรเงี้ย ไม่มีแต่ถูกตัดออกจากทีมไปนะครับเนื่องจากนักเตะเนี่ย อนาคตชัดเจนว่าต้องการย้ายทีมนะก็เลยตัดออกไปก่อนเลยนะครับ ผมชอบนะคือตรงไปตรงมาดี ใครที่ต้องการให้อยู่ต่อก็ต้องอยู่ใครที่จะย้ายอ่ะคุณก็มาคุยกับผมถ้าเกิดคุณจะย้ายผมก็ขออนุญาตตัดคุณออกจากทีมไปก่อน ดีกว่ามากุงมากักห้าสิบ ห้าสิบ แต่เรื่องพวกนี้นะครับผมจะยังชมไม่เต็มปากจนกว่าผมจะได้เห็นโอกาสในการลงสนามของฟานเดอเบกถ้าเกิดลังนิกบอกว่าเขาต้องการเก็บฟานเดอเบกไว้ คุณก็ต้องให้โอกาสเขาในการลงสนามนะแล้วเดี๋ยวผมจะรอดูนะครับ กลับมาที่เรื่องของมาซิยาวนะครับได้พูดคุยกับตัวนักเตะแล้วนะชัดเจนว่าต้องการย้ายทีม เข้าอกเข้าใจกันดี แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่ามีสโมสรไหนที่สนใจแล้วก็ต้องการตัวมาซิยาวมาเจรจานะครับ นี่เป็นการวิเคราะห์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับในวันที่พบกับวูฟแฮมป์ตัน ก็คือเกมในวันนี้นะฮะ ผู้รักษาประตูนะครับดาบิดเดคีอาเออผมลืมพูดถึงระบบไป คิดว่าจะกลับมาเล่น สี่ สอง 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 เหมือนเดิมโกเป็นเดคีอานะครับคู่เซนเตอร์เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ จับคู่กับราฟาเอลวาราน เดียโก้ดาโลแบ็คขวานะครับแล้วก็แบ็คซ้ายเป็นลูกชอนะฮะ กองกลางน่าสนใจมากๆว่าจะใช้ใคร ผมคิดว่าเป็นสกอตแม็กโทมิเนอยู่ครับ คงจะเข็นเอาแม็กโทมิเนลงต่อนะฮะแล้วค่อยให้ไปพัก ในเกมนัดหน้าที่พบกับรู้สึกจะเวสต์แฮมนะ เอฟ เอ ครับ น่าจะเอาแม็กโทมิเนลงก่อน อีกคนหนึ่งคือดอนนี่ฟานเดอเบก double playmaker เป็นซานโชกับบรูโน่ แล้วก็หน้าคู่นะครับเป็นคริสเตียโนโรนัลโดกับเอดิสันคาวานี่ นี่ผมนี่มาแตกต่างจากที่อื่นเลยมั้งเนี่ย ผมคิดว่าฟานเดอเบกอาจจะได้ลงนะ แต่ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะส่ง ใครรับมือเกมโต้กลับของวูฟอะมาติดก็ช้าไป ไอ้เฟสก็โอ้โหผมดูเกมที่แล้ว แม่งยังจำติดตาได้อยู่เลยโดนชนปิว <laughs> เออ ผมว่าคงเข็นแม็กโทมิเนลงต่ออ่ะ ข่าวสุดท้ายจากเจมส์ดักเกอร์นะครับ นักข่าวจากเดอะเทเลกราฟ tier หนึ่ง ราล์ฟ รังนิกต้องการเซ็นสัญญากองกลางตัวรับ เข้ามาร่วมทีมครับในเดือนมกราคม แต่ต้องเป็นนักเตะที่มีคุณภาพแล้วก็มีสภาพจิตใจที่มันเหมาะสม ที่จะลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้น ส่วนสำหรับเป้าหมายนะครับในตลาดหน้าหนาวนี้ราล์ฟ รังนิก ต้องการปล่อยนักเตะที่ ไม่ได้ใช้งานออกไปก่อนนะ เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของทีมนะครับ อันนี้เป็นรายงานจากเจมส์ดักเกอร์ tier หนึ่งนะครับของเดอะเทเลกราฟนะสายข่าวแมนยู ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง บางทีคลิปมันลงแล้วไม่ค่อยแจ้งเตือนก็ฝากกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ หรือใครที่กดกระดิ่งอยู่แล้วนะ ก็กดใหม่ เป็น See First นะครับ อืมบางทีมัน มันไม่แจ้งเตือน ก็สำหรับคืนนี้มีหลังเกมเหมือนเดิมนะครับ หวังว่าเราจะ happy ending กันนะฮะ มันเป็นช่วงที่เราต้องโกยแต้ม เพราะฉะนั้นนัดที่คุณต้องชนะก็ต้องชนะ และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ